งานนี้เรียกได้ว่าเดือดอย่างต่อเนื่องกันไปเลยค่ะสำหรับเรื่องราวกรณีดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีนะคะกับสีป้าพี่สาวของเจ้าตัวนี่แหละคุณผู้ชมเชื่อว่านะคะหากใครเองที่ได้ติดตามแหละนะคะเรื่องราวดราม่าก่อนหน้านี้ของหนุ่มแน็กคุณผู้ชมคะและดูเหมือนว่านะคะเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับหนุ่มแน็กและพี่สาวเนี่ยน่าจะจบลงไปแล้วตั้งแต่เจ้าตัวนะคะทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กค่ะออกมาเคลียร์นะคะทุกประเด็นดราม่าในรายการแฉก่อนหน้านี้คุณผู้ชมแต่ก็นะคะอย่างว่าแหละเรื่องราวดราม่าเนี่ยก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะยังคงมีแฟนคลับนะคะชาวเน็ตที่ติดตามแต่ละฝั่งเนี่ยออกมาคอมเมนต์โต้ตอบกลับกันไปมาอยู่ณขณะนี้นะคะและก่อนหน้านี้อีกเหมือนกันคุณผู้ชมทางด้านหนุ่มแน็กนะคะเจ้าตัวก็ยังคงได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะในช่องทาง X หรือว่า Twitter นี่แหละเมื่อช่วงนะคะวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยหนุ่มแน็กเองก็เผยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าใครเนี่ยที่เคยเก็บข้อมูลไว้ให้ผมเรามารื้อๆกันครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดช่องทางไว้ให้ส่งมาสมทบนะคะกับไอ้พวกที่มันโดนแน่ๆอยู่แล้วของทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทั้ง Facebook นะคะ TikTok และก็ในนี้เฮ้ดีใจยังนะคะกูไม่ฟ้องแม่แล้วนะกูฟ้องทนายมาสักพักละชิเมโจได้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีครับซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมค่ะประโยคนี้ของหนุ่มแน็กที่เจ้าตัวบอกนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ฟ้องแม่แล้วนะคะฟ้องทนายมาสักพักละก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างเดากันสนั่นว่าเอ๊ะที่หนุ่มแน็กนะคะออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ต้องการที่จะสื่อถึงอะไรนะคะแล้วที่เจ้าตัวบอกว่าฟ้องทนายเนี่ยคือฟ้องใครคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันแหละค่ะและก็ยังไม่หมดนะคะทางด้านหนุ่มแน็กเองคุณผู้ชมคะก็ยังได้ออกมาเผยแชทนะคะที่ทางด้านพี่สาวค่ะอย่างพี่ตูนเนี่ยได้นำรถนะคะมาคืนไว้ที่บ้านคุณพ่อให้กับหนุ่มแน็กชาลีซึ่งก็คือแชทนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยพร้อมกันนี้นะคะทางด้านหนุ่มแน็กเนี่ยยังเผยด้วยนะคะบอกว่าเล่มเนี่ยน่าจะอยู่ข้างในเอาไปขายเลยนะคะเอาเงินไปเลี้ยงหมาแมวโอ้โหงานนี้แหละคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเดือดอย่างต่อเนื่องกันจริงๆนะคะกระทั่งล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านฝั่งของพี่สาวหนุ่มแน็กชาลีและหนุ่มแน็กนะคะก็ได้มีการออกมาโต้ตอบกลับนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยนะคะช็อตแรกเลยเนี่ยในช่องทางนะคะ TikTok ส่วนตัวของสี่ป้านี่แหละคุณผู้ชมค่ะที่สี่ป้าได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับแฟนคลับในเรื่องของทวงบุญคุณเก่งมากค่ะนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะคะจากสี่ป้าที่พิมพ์ตอบกลับแฟนคลับคุณผู้ชมและเมื่อเรานะคะมีการเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคอมเมนต์ทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีคุณผู้ชมค่ะในช็อตนี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันซึ่งก็คือนี่เลยค่ะข้อความนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี่แหละคุณผู้ชม โดยหนุ่มแน็กก็บอกนะคะว่าเจออะไรนะคะพิมพ์มาให้หมดสิแม้นะคะทวงบุญคุณนี่ด่าตัวเองกันหรือไงนะคะน่าอายจริงๆพิมพ์มาเบื่อแล้วนะคะเร็วๆอย่ามัวแต่ทำตัวน่าสงสารนะคะเร็วๆคุณผู้ชมซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มแน็กนะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆไม่วายนะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็มีชาวเน็ตนี่แหละได้แคปเอาไว้นะคะและนำมาโพสต์ลงช่องทางโซเชียลกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คือแชทนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอก็มีชาวเน็ตนี่แหละคุณผู้ชมขาบอกว่านอนน้อยมันเป็นจอมพลิกสถานการณ์เห็นใจครับซึ่งทางด้านของสี่ป้าคุณผู้ชมขาก็เข้ามาตอบกลับแล้วนะคะบอกว่าขอบคุณที่เข้าใจค่ะนี่ไม่รู้หมดจากพวกตูนใครจะต้องมาเจออีกนะคะและทางด้านของหนุ่มแน็กนี่แหละคุณผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับพี่สาวด้วยในประโยคนี้บอกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะผมทำอะไรไว้ให้ตอบมาตอบมาเร็วๆนะคะพร้อมกับมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ตามมาด้วยที่บอกว่าเก่งแต่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูน่าสงสารตูนรีบมาตอบเร็วนะคะรีบๆประชุมกันเร็วแล้วมาตอบเร็วๆนะคะให้เวลาเตรียมตัวกันนานพอแล้วนะเร็วๆตูนนะคะซึ่งงานนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกแล้วว่าสำหรับช็อตประเด็นนะคะที่มีการคอมเมนต์โต้ตอบกลับกันไปมาของหนุ่มแน็กนะคะกับพี่สาวทั้งสี่ป้าก็มีชาวเน็ตและคุณผู้ชมคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่คอมเมนต์แรกจากชาวเน็ตบางก็บอกนะคะว่าอย่าเอาช่องมาใช้เลยครับแน่จริงนะคะเอายุตัวเองออกมาชนเลยครับที่เห็นแรงๆเนี่ยก็ตูนอ่ะคนแรกมาก่อนเลยอย่าแอบเอาช่องโฟอันนะคะใจใจหน่อยครับตูนค่ะจะโกรธเกลียดอะไรน้องในไส้ตัวเองขนาดนั้นคะเกิดมาอายุ สี่สิบห้า ปีน่าจะมีบ้านเดียวนะคะที่เกลียดน้องในไส้ได้ขนาดนี้เพียงเพราะเขาเนี่ยไม่ให้เงินตามที่ตัวเองต้องการนะคะเบิดคำซีว่าวอย่างชอบวันนะคะ ซี แอล มาตอบเปล่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยบางก็บอกนะคะว่าพี่เหรอเนี่ยว่าน้องชายนะคะเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้เข้าไปดูไลฟ์ขายของเยอะๆสี่ป้านะคะมีตัวตนในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เพราะชาลีทำอย่างนี้ไม่น่ารักแล้วล่ะประจานน้องออกสื่อนะคะพี่คนนี้มองหลายครั้งรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนทำงานกับเจี๊ยบแล้วนะคะส่วนพี่สาวอีกสามคนยังดูเฉยๆนะตอนนี้คือคนไหนจำหน้าสับสนอยู่สองคนนะคะแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมจากชาวเน็ตนะคะที่เมื่อเห็นช็อตดังกล่าวที่หนุ่มแน็กได้มีการพิมพ์ตอบกลับพี่สาวนะคะชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวนะคะดราม่าเกี่ยวกับหนุ่มแน็กและพี่สาวเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันหลังจากนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องราวดราม่าเนี่ยจะจบลงเพียงเท่านี้ไหม รวมถึงนะคะทั้งสองฝ่ายเลยคุณผู้ชม ทั้งฝ่ายหนุ่มแน็กนะคะ และฝ่ายของพี่สาวเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ และเคลียร์ตัวเองนะคะ พูดในมุมมองของตัวเองยังไงไหมหลังจากนี้คุณผู้ชม อันนี้เนี่ยก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งสองฝ่ายกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ